อ้าวทำอะไรกันอยู่นี่ลูก โอ้โห ลมแรงมากเลยเจลิน เจลิน Yes. You hear mommy? Oh.
Here.
Oh, where are you? Oh. <laughs> เอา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 
Mommy, come play.
ใครใส่ชุดให้อย่างเงี้ยป๊าป๊าเหรอโอ้ยเนาะใส่งัดในให้ลูกเนาะ
My love.
Yeah, be careful, okay?
Mommy.
อ่ะ be careful, be careful. อ่ะอ่ะทำดีๆ เจลิน ทำดีๆ ลูก
My sleeping.
Sleeping here? ไหน เล่นอะไร เล่นอะไร
My will shower.
What you want to do? ทำอะไรลูกอ๋ออาบน้ำเหรอ Shower?
Mommy, I will change my clothes.
Okay, okay. Take clothes out and shower. อืม
I put the new clothes on. Just put the put the hat.
อือฮึ
Mommy, I like to the snowman.
Oh, you ready?
Mommy, go to the snowman.
Where's snowman?
Here.
Here, go. Let's go.
Make a snowman. Mommy, look, I make a snowman.
Oh, wow. <laughs> นั่งดีๆ เจเลน ทำไมป๊าป๊าเขาใส่กางเกงให้แบบนั้น
Mommy.
<laughs> เธอใส่ชุดอะไรให้ลูกอะนายเอาเอามาให้มามิซิอะไรเนี่ยเกรยเหรอ อะไรภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะมามิไม่รู้จักลืม
Daddy. Daddy. Daddy.
ไหนมามิดูซิอะไรน่ะ
I
มันติดกางเกงนะลูก ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ เจเลน ขึ้นดีๆ อ่ะอ่ะเดี๋ยวก็ตกนะ ลงมาเดี๋ยวนี้ อ่ะ เอาดึงหญ้าอีกเหรอ ไหนมามีดูซิมันเป็นหญ้าเขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ อะไรอ่ะจำภาษาไทยไม่ได้อะกระเรยเหรออ๋อกระเรยภาษาสวยนี่ อะไรล่ะทีนี้ล่ะ <laughs>
This one. See, this one.
Let Daddy show you. โอ๊ย
Oh, better.
ไปไปเล่นไปโอ้ยลมเย็นมากเลยเจลินลมสบายมากเลย เอาเอาเล่นดีๆลูกเล่นดีๆเล่นดีๆลมเย็นสบายไหมโอ้เล่นดีๆมามีบอกว่าให้เล่นดีๆทำยังไงเล่นดีๆ
Ding ding. Huh?
<laughs> โอ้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 
Wing wing.
ไหน
Mommy,
ไหนกวายสิติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่งติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่ง
mommy, I mommy, cupcake.
เอาเล่นขายของอีกแล้ว Sell cupcake right now.
Cupcake, oh, the cupcake.
Yeah.
I hear your cupcake.
Thank you. Mm.
Mommy is sweet.
Swing again.
One, two, three, four, five, go!
อีก
And backward.
เด็กซนเดินดีๆลูกอย่าเดินถอยหลังเจเลน
Two, three, four.
ชุดนี้ก็เท่จริงๆเนาะโอ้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 
Day.
หนึ่งสองสามลงมาลงมาดีๆลงมาดีๆลงมาดีๆโอ้ยกินน้ำก่อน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 แล้ว
Okay, go okay.
กินน้ำก่อนแล้วเลยอุ้ยกินโออิชิเหรอโอ้โหอร่อยไหมอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูกบอกมามีก่อนอร่อยหรือเปล่าอุ้ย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 ขอบขอบป๊าป๊าก่อนกินหน่อยแค่นั้นพอลูกไม่กินเยอะไม่กินเยอะแค่นั้นพอพอละอ่ะปิดฝาเอา นี่นะลมวันนี้คือแบบนี้เลยบรรยากาศวันนี้ โอ้ยเบาๆลูก บรรยากาศคือเย็นสบายมาก น้องก็เล่นอย่างสนุกสนานกับพ่อของเขา เหนื่อยไหมลูก <laughs> โน่นไปทางโน้นแล้ว นี่ลมเป็นอย่างนี้เลยนะ ดูใบไม้นะ ดูใบไม้ปลิวนะ นี่ <laughs> เบาๆป๊าป๊าเบาๆป๊าป๊า <laughs> ไหนมามีดูสิหกหมดหรือยัง หกหมดหรือยัง อุ้ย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 อืมอืมไม่ไปป๊าป๊าสตาร์ทเฉยๆ หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ มามีกินหน่อย
Mommy didn't bring any water.
มามีกินหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม
Daddy, when you close.
Coming on?
โอเค I'm closed right now. ไป
Daddy, get off.
Okay, ready?
กางเกงก็ซิ่ง ด้วย
Keep this here, okay? You go on, okay?
No, get here.
Okay, here, you go on that one, okay? Be careful, it's gonna hit your head.
Okay, okay, okay.
โอ้โอ้โอเค be careful.
Okay.